ศึกเขมรชุด เส้นทางสู่บึงโอเตียน ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิมซากัส ตอนที่ 22 ดีจาเริญเขมรกู้ชาติจ้องมองที่ร่างนั้นยังเอาเป็นเอาตายในขณะที่ยื่นดาบปลายอากา47จ่อเข้าที่บาดแผลที่โคนขายังบรรจงยิ้มที่แสยออกมานั้นค่อยๆบรรจงกดปลายดาบลงไปในรูที่เป็นบาดแผลกระสุนปืน โอ้ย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  ทหารเวียดนามชะตาขาดคนนั้นร้องลั่นจนไม่เป็นภาษามนุษย์ด้วยความเจ็บปวดที่แสนจะทารุณ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมือมีดอย่างดีจาเริญนั้นไม่ได้สนใจว่าใบมีดที่ทิ่มแทงลงไปนั้นจะไปตามรูแผลเดิมหรือว่าแหวกเนื้อมันเป็นรูแผลใหม่แรงดันที่ส่งลงไปอย่างต่อเนื่องนั้นไม่มีทีท่าว่าจะหยุดแม้เหยื่อสังหารจะทั้งร้องทั้งดิ้นก็ตามใบหน้าที่เครียดหนักไม่มีวี่แววความสงสารแม้แต่น้อยไอเหยื่อสังหารลืมความเจ็บที่กระดูกไหปลาร้าชั่วคราวหันมาพลิกตัวตามแรงกดที่ศัตรูกำลังกระทำอยู่เลือดที่หยุดไหลแล้วกลับไหลทะลักออกมาอีกคราวนี้ดูเหมือนจะมากกว่าเก่าเสียด้วยซ้ำไป โอ้ยโอ้ โอ้ ไอเหยื่อสังหารคนนั้นดิ้นเล่าเล่ามือที่กำบาดแผลบริเวณนั้นเกร็งแน่นใบหน้าเหย่เกด้วยความเจ็บปวดมันคงรู้แล้วว่าในโลกนี้คงไม่มีอะไรที่เจ็บปวดมากไปกว่านี้ได้อีกแน่เหงื่อเม็ดโป่งๆเกาะเต็มทั่วทั้งใบหน้าดวงตาที่หยีจนปิดกับริมฝีปากที่เปิดกว้างกับอาการเกร็งจนตัวสั่นเถิมดีจาเริญกดดาบปลายปืนเล่มนั้นกระทั่งทะลุด้านหลังเลยปักเข้าไปในดินจนลึกปล่อยให้ปืนกระบอกนั้นปักตั้งอยู่กับผืนอย่างสบายๆ ไอ้แก้วกินหมามึงคอยอยู่นี่ก่อนนะเพื่อนมึงเรียกว่ะดีเจริญพูดแบบไม่ได้มองหน้ามันด้วยซ้ำไปสายตากลาดมองหาเหยื่อเพื่อเล่นให้สนุกมือรายต่อไปกระทั่งพบ โอ้ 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 ก่อนที่จะผละออกไปนั้นมือสังหารใช้เท้าข้างที่จะก้าวไปนั้นเหยียบลงบนไหปลาร้าเหยื่อคนที่ถูกดาบปลายปืนยึดตรึงอยู่เหยียบไม่เหยียบเปล่าคนเหยียบกับใช้เท้านั้นขยี้มีหรือที่คนถูกเหยียบลงไปบนบาดแผลที่แสนจะเจ็บปวดอยู่แล้วจะไม่ร้องออกมาคนเหยียบไม่ได้สนใจกับเสียงร้องนั้นเลยพอใจแล้วผละไปเฉยๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น กระทั่งถึงตัวไอ้เหยื่อทรมานรายต่อมารายนี้ไม่มีปัญญาจะไปไหนได้เลยแม้จะปล่อยให้มันกลับไปก็ตามเพราะขาทั้งสองข้างของมันขาดหมดแล้วที่ตอนเหนือหัวเข่าคงเป็นเพราะแรงระเบิด TNT นั่นเอง ขณะที่มันกำลังหาที่กำบังมันกลับนอนทับบนกับระเบิดพอดีแล้วอะไรจะมาเหลือเลือดที่ปลายขาที่ไหลลงนองพื้นเป็นบริเวณที่ยาวกว่าศอกแขนบัดนี้แมลงวันหัวเขียวกำลังอร็ดอร่อยที่ได้ลิ้มรสเลือดมนุษย์สดๆบาดแผลที่เลือดหยุดไหลแล้วเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีดำคล้ำแม้แต่เศษเนื้อที่ห้อยลองแรงปลายบาดแผลดูไม่ต่างอะไรกับเศษเนื้อวัวที่อยู่บนเขียงในตลาดสด ดีเจริญเดินไปถึงมองหาปืนที่มันเคยใช้สังหารคนเขมรเห็นว่ากระเด็นไปไกลเลยขี้เกียจไปหยิบมองซ้ายมองขวาหาอะไรแถวนั้นไม่ได้เลยใช้เท้านั่นแหละเหยียบลงบนปลายขาที่เหลือทั้งสองข้างนั้น โอ้ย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  ความเจ็บปวดมันมากถึงขนาดที่มันมีแรงที่จะยกลำตัวท่อนบนขึ้นมาตั้งได้เหมือนเล่นซิทอัพมือทั้งสองกำที่ข้อเท้าของคนที่กำลังเหยียบมันแน่นเหมือนอยากจะยกออกไปให้พ้นจากตรงนั้นให้ได้ โอ้ คนเหยียบไม่สนใจว่ามันจะมีความเจ็บปวดสักเพียงใดเท้าที่ว่างยันไปที่ใบหน้ามันอย่างสุดแรงเกิดแล้วเหวี่ยงเท้าเตะที่ก้านคออีกครั้งร่างนั้นเลยต้องหงายหลังนอนลงไปอย่างเดิม โอ้ยโอ้ย คราวนี้ดีจาเริญเหยียบที่เก่าอีกพวกเล่นสายสะโพกเหมือนเต้นฮูลาฮูปเป็นการเน้นให้แผลฉีกออกไปอีกไม่ต้องกลัวมันจะไม่ร้องร่างนั้นยันลำตัวลุกขึ้นมาอีกครั้งมือที่กำข้อเท้าดูเหมือนจะแน่นกว่าเดิมด้วย จับทำไมไอ้สัตว์บอยดีจาเริญเขมรกู้ชาติถึงกับออกแรงดิ้นให้หลุดจากการกุมมือของเหยื่อสังหารกระทั่งตัวเองเสียหลักล้มลงเพื่อนที่เห็นเลยพากันหัวเราะ โถ่ไอ้เวร500ดีจาเริญสะบัดออกมาด้วยความหัวเสียที่ตัวเองมีอาการก้นกระแทกพื้น คราวนี้ทั้งเท้าซ้ายเท้าขวาแกว่งออกไปเป็นชุดแต่ละทีไม่พ้นบริเวณใบหน้าและก้านคอเหยื่อสังหารเลยร่างนั้นถึงกับกระเด็นไปตามแรงเท้าที่ประเคนเข้าใส่มันคงชาไปทั้งตัวกระทั่งลืมความเจ็บปวดที่บาดแผลที่ขาเลือดที่หยุดไหลแล้วกลับไหลทะลักออกมาอีกและคราวนี้ดูจะแรงกว่าเก่า ไอสัตว์เล่นซะกูเหนื่อยเลยนะมึง ดีจาเริญหยุดแล้วหายใจถี่ๆเพราะความเหนื่อยในใจนั้นคิดว่าพอแล้วสำหรับเหยื่อสังหารรายนี้ใบหน้าแดงเถือกไปด้วยเลือดทั้งปากทั้งจมูกเลือดสดๆไหลออกมาราวกับท่อประปาแตกถึงมันไม่ตายด้วยบาดแผลแต่ก็เชื่อได้ว่าน่าจะตายเพราะเลือดออกหมดตัว ไปมึงจะไปหาพ่อหาแม่ที่ไหนก็เชิญไอ้สัตว์ ดีเจริญเตรียมจะผ่าจากไปแต่ก่อนที่จะจากไปกับแถมหัวรองเท้าเข้าที่ชายโครงมันอีกครั้งร่างนั้นถึงกับสะดุ้งสุดตัวด้วยความจุกเสียดแต่คนเตะไม่สนใจแม้แต่จะมองเพราะเขาพบสิ่งที่น่าสนใจกว่าแล้วนั่นเอง หัวหน้าใหญ่ทำอะไรเหรอครับดีเจริญเดินดิ่งเข้าหาพันตรีวันซาเรนขณะกำลังก้มๆเงยๆบางครั้งใช้เท้าเขี่ยบางสิ่งบางอย่างเหมือนกับจะค้นหาสิ่งของโดยไม่สนใจการกระทำของลูกน้องคนอื่นๆหาปืนไอ้เหงียนว่ะดีจาเริญผู้เป็นลูกน้องเข้าใจดีว่าหัวหน้าอย่างไอ้เหงียนวันมินนั้นอาวุธประจำกายของมันก็คือปืนพกซึ่งปืนพกนี้พวกขบวนการกู้ชาติต่างก็ต้องการที่จะมีพกติดตัวกันทุกคนเพราะมันสะดวกในการเคลื่อนที่ในบางโอกาสเช่นการเข้าไปในพื้นที่หมู่บ้านแต่คราวนี้ดีจาเริญก็ยังหาไม่เห็นเหมือนกันนอกจากร่างที่ไร้วิญญาณของเหยื่อสังหารคนนั้นซึ่งบัดนี้ทั้งร่างมันแหลกเหลวไปหมดพอโดนทั้งเคโมไมล์และ TNT พร้อมกันแขนทั้งสองข้างหลุดไปคนละทิศละทางแม้แต่ขาขวาที่มองไม่เห็นเพราะไม่รู้กระเด็นไปตกที่ไหนไส้ทะลักออกมาเลือดน้ำเหลืองปะปนกันนองเปียกพื้นดินคอที่หักจนใบหน้ากับหลังหันกับบาดแผลที่สะเก็ดเคโมไมล์ฝังเต็มทั่วทั้งใบหน้า ราวกับคนเป็นแผลฝีดาษเชื่อเถิดว่าคนที่โดนเข้าขนาดนี้แม้แต่จะร้องสักคำคงไม่มีโอกาสแน่เพราะมันจะตายสนิทก่อนจะได้ร้องนั่นเอง ทั้งสองคนไม่สนใจว่าร่างนั้นจะมีสภาพอย่างไรคงมุ่งแต่ที่จะหาสิ่งของที่ต้องการให้ได้ เสียงงกช่วยหาหน่อยสิวะ ดีจาเริญเรียกเพื่อนที่อยู่ใกล้มาช่วยอีกแรงซึ่งไม่ใช่เฉพาะคนที่ถูกเรียกเท่านั้นที่เข้ามาแม้แต่กำเซนคานนำและสเน่งที่อยู่ใกล้นั้นก็เข้ามาช่วยด้วยความสนใจ ในขณะที่กำลังพลคนอื่นๆที่เคลียร์พื้นที่หลังจากที่ยึดอาวุธของพวกศัตรูมาครอบครองได้หมดแล้วจึงสำรวจความเป็นความตายของมันอีกครั้งคนที่ตายไปแล้วก็แล้วไปเพราะทำอย่างไรมันก็ไม่เจ็บปวดได้อีกแต่คนที่ยังไม่ตายต่างหากที่น่าสนใจพวกขบวนการกู้ชาติจึงช่วยเพิ่มความเจ็บปวดให้มากขึ้นอีกทุกรายไม่ถึงกับตายเพราะยังไม่อยากให้มันตายความทารุณสารพัดชนิดที่จะคิดออกมาได้อาวุธทุกแบบเท่าที่จะสรรหาหรือจะเพิ่มเติมด้วยอะไรตามแต่อัธยาศัยไม่มีใครว่าอะไรใครแม้แต่คนที่ถูกกระทำมันยังไม่ว่าเสียงร้องโอดโอยที่เปล่งออกมานั้นฟังเหมือนความพออกพอใจที่พวกมันได้รับเหมือนเสียงพระเจ้าที่ขอบใจในความเมตตาที่พวกขบวนการกู้ชาติทำให้หรือบางครั้งฟังเหมือนเสียงแซ่ซ้องสรรเสริญของเหล่าวิญญาณคนเขมรที่ต้องมาตายด้วยน้ำมือของพวกทหารเวียดนามพวกนี้เป็นเสียงของวิญญาณแค้นที่สมหวัง แรงลมที่กรรโชกมาแต่ละครั้งในลักษณะที่ชวนขนหัวลุกทำให้พวกเขมรเสรีแห่งขบวนการกู้ชาติกลุ่มอิสระกลุ่มนี้ฮึกเหิมที่จะทรมานทรกรรมต่อทหารเวียดนามให้หนักขึ้นอีกมันเป็นการระบายความแค้นที่สะสมอย่างที่สุดจนบางครั้งยังคิดว่าทั้งหมดนี้ยังไม่เท่าเพียงบางส่วนที่มันเคยทำกับเพื่อนร่วมชาติรวมเผ่าพันธุ์ของตนมาด้วยซ้ำไป หัวหน้าครับเผามันเลยไหมครับ รู้สึกจะเป็นเสียงของสเวตเด็กหนุ่มที่ค่อนข้างจะเลือดร้อนเป็นคนตะโกนถามมา อย่านะเว้ยควันไฟจะเรียกพวกมันมาหามึงปล่อยมันไว้งี้แหละครับหัวหน้า เหตุผลสั้นๆที่หัวหน้าขบวนการพูดออกมาทุกคนเข้าใจดีมันหมายถึงผลที่จะเกิดขึ้นพื้นที่ตอนนั้นห่างจากที่ตั้งค่ายของพวกทหารเวียดนามเพียง 5-6 กิโลเมตรหากมันจะตามมาคงใช้เวลาไม่เกิน1ชั่วโมงดังนั้นทางที่ดีตอนนี้เก็บเรื่องนี้เงียบไว้ก่อนจะดีกว่า เมื่อถูกห้ามเรื่องเผาซากศพพวกขบวนการกู้ชาติเลยหันมาเล่นเรื่องอื่นแทนในใจที่มีแต่ความเครียดแค้นอยู่แล้วนั้นพวกเขาจึงพร้อมและต้องการจะทำทุกอย่างที่เป็นการกระทำในการสร้างความเสียหายให้เหล่าศัตรูดังนั้นศพทุกศพที่ยังคงสภาพต่างถูกแปลสภาพไปต่างๆนานาเท่าที่ใจอยากจะทำ คนที่ยังไม่ตายถูกกระทำซ้ำเข้าไปอีกไหนๆมันก็ต้องตายอยู่แล้วเลยให้มันตายเร็วขึ้นมาอีกหน่อยเท่านั้นเองไม่เห็นจะเป็นอะไรบางศพถูกคว้านท้องล้วงไส้ออกมาบางศพถูกบั่นคอเตะหัวให้กระเด็นหายไปใครอยากได้ให้ไปตามหาเอาเองบางศพถูกแทงจนทั่วทั้งล่างแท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 งกระทั่งมันขาดใจตายไปบางศพถูกควักลูกตาควักลิ้นตัดจมูกใบหูหรือส่วนอื่นใดของร่างกายเท่าที่คนทำอยากกระทำไม่มีใครห้ามใคร ตรงกันข้ามกับสนับสนุนส่งเสริมให้หนักขึ้นอีกหลายคนพยายามจะแข่งขันความโหดเหี้ยมกันใครจะมีลูกไม้ลูกเล่นที่พลิกแพลงกว่ากันเล่นเอาสนุกสนานกันยกใหญ่นั่นมันธรรมดาที่ผู้ชนะเท่านั้นที่มีสิทธิ์ทำได้ส่วนผู้แพ้ย่อมไม่มีสิทธิ์มันเป็นเรื่องที่ใครที่มันที่ใครๆก็ทำกันทั้งนั้น พันตรีวันซาเลนมองเห็นการกระทำของลูกน้องแล้วรู้สึกพอใจที่พวกเขาเหล่านั้นมีความสนุกสนานในการร่วมงานกันดีใจที่พวกเขาได้ระบายความแค้นที่เป็นแค้นของคนทั้งชาติมันถึงเวลาแล้วที่จะปล่อยให้เขาได้กระทำการกันลงไป เฮ้ยแล้วศพไอ้หัวหน้านี่ไม่เอาไว้เหรอหัวหน้าใหญ่ตะโกนเรียกลูกน้องเพราะตัวเองไม่ค่อยสนใจเท่าใดนักแต่สิ่งที่กำลังสนใจอยู่ตอนนี้ค้นหาไม่พบแม้จะมีคนที่มาช่วยถึง4คนก็ตามถึงกระนั้นยังไม่ละความพยายามที่จะค้นหาต่อไปเพราะใจนั้นเชื่อว่ามันต้องมี ทำอะไรซอนเตรียม หัวหน้าใหญ่หันไปถามลูกน้องที่กำลังจดจดจ้องจ้องอยู่กับร่างไร้วิญญาณของไอ้เหงียนวันมิน ยังคิดไม่ออกเลยครับหัวหน้าใหญ่ คนที่ถูกถามพยายามจะคิดค้นลูกเล่นที่จะทำลายสภาพศพของมันให้ทุเรศที่สุดเท่าที่จะทำได้ในมือถือมีดเดินป่าที่มีความยาวเกือบศอกเดินวนรอบๆศพยังคิดไม่ตกจะทำแบบไหนดี เอาไงดีวะบรรทม เพื่อนร่วมขบวนการอีกคนที่มาสมทบบรรทมถือมีดอยู่ในมือเช่นกัน กูจะถลกหนังหัวมันบรรทมตอบทันทีแล้วเข้าไปที่ส่วนหัวตามที่ตั้งใจเอาสิวะกูเอาด้วย คราวนี้อีกคนที่เข้ามากลายเป็นกับป่ารวมทั้งสิ้นเป็น3คน ร่างนั้นถูกกุมเส้นผมเพื่อยึดให้แน่นมีดเดินป่าที่คมกริบเพราะได้รับการดูแลอย่างดีเริ่มกรีดหนังที่หน้าผากก่อนกระทั่งปลายคมกรีดทั้งสองข้างจะหลดหางคิ้วคราวนี้บรรทมนั่งราบลงกับพื้นใช้เท้าทั้งสองข้างยันไว้ที่ไหล่ของศพใช้มือสองมือขยุ้มเส้นผมของมันแล้วออกแรงดึงพร้อมกับใช้เท้ายันร่างมันไว้ เหนียวชิบหายเลยว่าบรรทมพูดออกมาเพราะไม่รู้มาก่อนหรอกว่าอันหนังมนุษย์เรานั้นส่วนที่มีความเหนียวที่สุดคือหนังหัวนี่เอง มึงมาช่วยสิวะ บรรทมออกปากให้เพื่อนช่วยคราวนี้ศพนั้นมีการเคลื่อนย้ายโดยไม่ตั้งใจแล้วคนที่ดีใจก็คือเสี่ยมงอก หัวหน้าใหญ่ครับอยู่นี่ครับสิ่งที่พบก็คือปืนพกขนาด 11 มม. แบบ US Army ที่ทุกคนกำลังค้นหานั่นเองไม่มีใครรู้เลยว่ามันจะซ่อนอยู่ใต้ศพของคนที่เป็นเจ้าของมันนั่นเอง ไอ้ห่าตายแล้วยังหวงของอีกไอ้นี่นี่ หัวหน้าใหญ่ขบวนการกู้ชาติหยิบปืนพกกระบอกนั้นขึ้นมาดูด้วยความพอใจที่สภาพทุกอย่างยังเรียบร้อยดีกระสุนจำนวน7นัดยังอยู่ในแมกกาซีน ได้หรือยังวะหนังหัวมันน่ะถ้าได้แล้วก็ไป พอดีที่ลูกน้องทำงานสำเร็จหนังหัวคนผืนไม่ใหญ่โตนักผืนนั้นไม่พ้นความพยายามที่คนจะถลกออกมาจนได้บรรทมดูจะสมหวังกว่าใครอื่นเอาหนังหัวผืนนั้นเช็ดเลือดด้วยเสื้อผ้าของศพที่อยู่ไกลกระทั่งสะอาดไม่มีเศษเลือดติดให้เป็นที่รังเกียจต่อไปไม่มีใครรู้ว่าบรรทมมันจะเอาหนังหัวผืนนั้นไปทำอะไรเพราะแม้แต่ตัวบรรทมเองมันก็ยังไม่รู้เหมือนกัน